หลังจากที่ผมอัปเดต Adobe Photoshop CC 2015 นะครับ เป็น 2015.5 นะครับผม ไอตัว Photoshop เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์ใหม่ออกมา หลายอย่างนะฮะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งอะฮะที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะฮะ นั่นคือฟีเจอร์ของ Liquify นะครับผม เรามาดูกันว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราจะ ปรับโครงหน้าหรือว่าเวลาที่เราจะปรับสัดส่วนของร่างกายนะครับ เราจะต้องใช้ Liquify นะครับในการปรับสัดส่วนนะฮะ เช่นแบบอาจจะลดขนาดบ้าง เพิ่มขนาดบ้างนะฮะ อุ้ยบวมบวมเลย <laughs> นะครับ ก็ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่เขาเรียกว่า Face tool นะฮะ ในการที่จะช่วยในการที่ปรับโครงหน้านะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้คืออะไร เนี่ยมันจะ mark จุดที่ดวงตาให้ที่จมูกที่ปากที่โครงหน้านะฮะ โหโคตรเจ๋งเลย มันโคตรฉลาดเลย นี่ครับ คราวนี้เรามาลองกันว่ามันปรับได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะ มาดูก่อน ซึ่งถ้ามีหลายหน้าเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกหน้าได้แต่ ในตัวรูปนะครับ เรามีหน้าเดียวนะฮะ มันก็จะเป็น Face 1 นะฮะ มาดูกัน อ่ะ ปรับดวงตาก่อนนะฮะ ตอนแรกนะครับ eye size นะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดของดวงตาได้ ไม่ว่าจะใหญ่หรือว่าจะเล็กนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยผมก็อยากให้ตาของเพื่อนผมเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วก็ความสูงของดวงตานะฮะ ถ้าแบบใครอยากได้อาตีก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ฮะ หรือจะขยายเป็นตาโตใส่บิ๊กอายก็ได้ฮะ แต่อันนี้ผมว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า หรือจะเป็นขนาดความกว้างนะฮะ นี่ครับความกว้างของดวงตานะฮะ เราสามารถที่จะปรับขนาดเล็กลงได้ หรือว่าขนาดสั้นลงหรือว่ายาวขึ้นก็ได้นะฮะความกว้างนะฮะ โอเคครับ คราวนี้ eye tilt นะครับ ก็สามารถที่จะยกขอบตาขึ้นมาได้นะฮะ ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> ในรูปผมก็อยากได้สายตาที่มั่นคง ผมก็ปรับ eye tilt ขึ้นมาประมาณ 78 นะฮะ ตาก็จะคมขึ้นนะฮะ คราวนี้เป็นในเรื่องของ eye distance นะฮะคือความระยะห่างของดวงตาสองข้างนะฮะ จะห่างมากห่างน้อยห่างมากห่างน้อยก็แล้วแต่ตรงนี้ผมไม่ปรับดีกว่า ต่อไปนะฮะ ก็ปรับในเรื่องของ จมูกนะฮะ เราสามารถที่จะปรับความสูงของจมูกได้นะฮะ ว่าเราจะให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงหรือตำแหน่งที่ต่ำนะฮะ ผมก็เอาลงมาต่ำลงมาหน่อย แล้วก็ขนาดความกว้างของปีกจมูกนะฮะ นี่ครับ ก็จะทำให้จมูกเล็กลงนะฮะ นี่ขนาดเดิมนะฮะ นี่ครับเล็กลงแล้วฮะ ไม่ต้องผ่านหมอเลย ต่อไปในเรื่องของปากนะฮะ ก็ในรูปของผมในรูปเนี่ย เพื่อนผมจะยิ้มออกมามุมปากเล็กน้อยฮะ ก็บางทีก็ อาจอยากให้ยิ้มเยอะก็ยิ้มได้ฮะ เหมือนสล็อตเลยเว้ย แล้วก็ในเรื่องของปรับริมฝีปากนะฮะพอดีเพื่อนผมเป็นคนริมฝีปากค่อนข้างที่จะเล็กริมฝีปากบนนะฮะ ก็สามารถที่จะขยับขึ้นมา หรือจะให้เล็กลงก็ได้ แต่ผมว่าขยับขึ้นมาหน่อยดีกว่า แล้วก็ ริมฝีปากล่างนะฮะ อันนี้เจอไปหน่อยฮะ ก็เล็กลงมาหน่อยก็ได้ฮะนี่ แล้วก็ในเรื่องของความกว้างของปากนะฮะ จะกว้างมากกว้างน้อย นะฮะ แล้วแต่เราชอบเลย แล้วก็ความสูงนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเจอล่างเจอบน <laughs> ก็ปรับให้ลงมาเล็กหน่อยจะได้ไม่ต้องดูเจอมากฮะ โอเค คราวนี้สาวๆ น่าจะชอบกันเลยฮะ ตัวนี้เป็นการปรับโครงหน้านะฮะ ทั้งโครงทั้งหน้าเลยฮะ อันนี้จะปรับในเรื่องของหน้าผากก่อน ถ้าอยากได้หน้าผากกว้างก็ปรับขึ้น อยากได้หน้าผากแคบก็ปรับลง แต่ผมอยากให้เพื่อนผมหน้าผากกว้างขึ้นมาเล็กน้อยฮะ ดูรวยรับทรัพย์ดีฮะ แล้วก็ในเรื่องของคางนะฮะ จะ ถ้าอยากลดคางก็อันนี้ หรืออยากเสริมคางนะฮะ ไม่โดยไม่ต้องพึ่งหมอก็ ปรับที่ตรงนี้ได้เลยฮะ ผมก็ ให้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ต้องปรับเยอะ โครงหน้าดีอยู่แล้ว แล้วก็นี่เลยครับ แก้มครับแก้มโหนกโหนกหรือแก้มนะฮะ ถ้าหน้าบวมๆหน่อยก็ นี่ครับหน้ากลมๆฮะ หรือจะ V shape นี่ V shape ก็ปรับได้ฮะ ไม่ต้องพึ่งหมอเลย ซื้อ Photoshop รายเดือน 300 บาทก็ ทำได้แล้วฮะ แล้วก็นี่เลยครับ ความกว้างของใบหน้าฮะ อยากได้หน้าแคบหน้าเล็กหน้าแคบหน้าเล็กก็แล้วแต่เลยฮะ อันนี้ผมก็ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาเรามากดโอเคกันเลยครับ โอเค นี่ครับเราก็จะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตาจมูกปาก แล้วก็โครงหน้านะครับ เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูของเดิมนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ เราก็จะเห็นความต่างอย่างชัดเจนเลยนะฮะ ดูภาพมุมกว้างครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้คือหน้าใหม่ที่ผมทำนะฮะ ไม่รู้ว่าอันไหนดูดีกว่ากันนะฮะ <laughs> ก็จริงๆก็ลองปรับให้ คนดูดูนะครับ ว่ามันได้ปรับสามารถปรับได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ซึ่งตัวฟีเจอร์ตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะฮะที่ช่วยในการที่จะปรับโครงหน้านะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในงาน portrait ได้พอสมควรครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานรับปริญญา หรือว่าถ้าใครมีแฟนเป็นตากล้องก็ให้แฟนช่วยทำให้นะฮะ รับรองฮะ สมหวังแน่นอนครับ หน้าเล็กหน้าเรียว หน้า V shape ตาโตไม่ต้องพึ่งหมอ โอ้โห สุดยอดครับ เป็น อีกฟีเจอร์หนึ่งของ Photoshop CC 2015.5 นะฮะที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ